ค่ะ แล้วต่อจากเรื่องเมื่อกี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการระเหยค่ะ การระเหยคือการที่ของเหลวเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอนะคะ เกิดขึ้นบริเวณผิวหน้าของของเหลว จากรูปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าภาชนะ A นั้นจะมีผิวที่กว้างกว่า ภาชนะ B นะคะทำให้ของเหลวที่อยู่ในภาชนะ A นั้นจะระเหยได้ดีกว่าในภาชนะ B นะคะ สังเกตจากลูกศรนะคะ มันจะระเหยได้ดีกว่านะคะ แล้วการระเหยนี้จะเกิดเมื่อโมเลกุลที่มีพลังงานจลน์มากกว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล โมเลกุลเหล่านี้จะหลุดออกจากผิวหน้าของของเหลว กลายเป็นไอนะคะทำให้ ปริมาตรของของเหลวที่อยู่ในภาชนะนั้นลดลงค่ะ ต่อมาจะมาเป็นเรื่องของความดันไอของของเหลวนะคะ ถ้าเราบรรจุของเหลวลงในภาชนะที่ปิด ของเหลวยังเกิดการระเหยอยู่ และในขณะเดียวกัน ระหว่างที่เกิดการระเหยนั้นก็จะมีความดันไอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไอบางส่วน ก็จะเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นของเหลว มีการเปลี่ยนกลับไปกลับมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งอัตราการเปลี่ยนจากของเหลวเป็นไอนั้นจะเท่ากับอัตราการเปลี่ยนจากไอไปเป็นของเหลวนะคะ ทำให้ความดันไอเหนือของเหลวมีค่าคงที่ เรียกว่าความดันไอของของเหลวค่ะ จากรูปนี้เราจะเห็นได้ว่า เรามีภาชนะที่มีฝาปิด มันก็จะอยู่ในระบบปิด แล้วเราจะสังเกตได้ว่า อัตราการเปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นไอนั้น จะเท่ากับอัตราการเปลี่ยนจากไอมาเป็นของเหลวนะคะ สีม่วงนี้คือ ที่เปลี่ยนจาก ไอไปเป็นของเหลว ส่วนสีชมพูนี้คือจากของเหลวกลายเป็นไอนะคะ เราจะเรียกภาวะสมดุลไดนามิก ขอย้ำว่าเกิดได้เฉพาะระบบปิดเท่านั้นนะคะ ความดันไอ จะขึ้นอยู่กับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลค่ะ